เชอรินถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หลังจากที่ขวัญจิราวางสายไป พลางนึกโกรธตัวเองที่ทำให้อีกคนต้องเสียความรู้สึก แบบนี้ไม่ได้การ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เชอรินคิด ก่อนจะกดส่งข้อความหาขวัญจิรา เพราะเธอเกรงว่าหากเธอโทรไปอีกครั้ง ขวัญจิราก็อาจจะไม่ยอมรับสายเธอก็ได้ เพราะเจ้าตัวดูเหมือนว่าจะงอนเธออยู่ ดังนั้นเธอจึงเลือกใช้วิธีนี้แทน ขอโทษที่พูดแบบนั้นออกไปนะ ที่ฉันโทรหาแก ก็เพราะว่าฉันคิดถึงแกนั่นแหละ เสียงเตือนจากสมาร์ทโฟนที่ดังขึ้น ทำให้ขวัญจิรารีบหยิบมันขึ้นมาดูทันที เธอเปิดอ่านข้อความ ก่อนที่รอยยิ้มจะปรากฏบนใบหน้า เชอรินนะเชอริน พูดแบบนี้กับเขาก็เป็นด้วยเหรอ เขินอะรู้งี้น่าจะงอนซะตั้งนานแล้ว ขวัญจิรากล่าวกับตัวเองด้วยความเขินอาย ตอนนี้หัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับเสียงกลอง เธอรู้สึกราวกับว่าตัวเองฝันไป จนต้องก้มลงไปดูหน้าจอสมาร์ทโฟนอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ ก่อนที่จะพบว่านั่นคือเรื่องจริง ขวัญจิรายิ้มกว้าง พลางคิดในใจว่าถึงแม้เชอรินจะยอมส่งข้อความหวานๆมาง้อเธอแล้วก็จริง แต่นั่นก็ยังไม่พอ เพราะเธออยากได้ยินคำว่าคิดถึงกับหูตัวเองด้วยเหมือนกัน อาจจะฟังดูเหมือนว่าเธอเป็นคนโลภมาก ได้คืบจะเอาศอก แต่จะให้ทำอย่างไรได้ ในเมื่อเธอรักเชอรินมากขนาดนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ขวัญจิราจึงตัดสินใจโทรกลับไปหาเชอรินทันที ซึ่งอีกคนก็รับสายเธอทันทีเช่นกัน ฮัลโหล นางใบหม่อน นี่แกได้อ่านข้อความฉันหรือเปล่า เชอรินเอ่ยถามด้วยความตื่นเต้น ก็ได้อ่านแหละ แต่ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากฟังมากกว่า ขวัญจิรากล่าวด้วยความเขินอาย ส่วนเชอรินนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง เธอรู้สึกเขินตั้งแต่วินาทีแรกที่รับสายแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่คิดจะพูดเฉยๆเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ฉันคิดถึงแกนะใบหม่อน เชอรินกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และนั่นก็ทำให้ขวัญจิราดีใจจนยิ้มไม่หุบ แต่ถึงกระนั้น เธอก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ เพราะหากเธอดีใจจนออกนอกหน้ามากเกินไป เชอรินก็อาจจะหมั่นไส้เธอ จนไม่ยอมพูดจาหวานๆแบบนี้อีกก็ได้ ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกัน เอาไว้ฉันเคลียร์งานเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันไปหานะ ขวัญจิรากล่าวด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ได้สิ เดี๋ยวฉันจะทำพายลูกตาลไว้รอแกนะ เชอรินกล่าวด้วยความเขินอาย งั้นแค่นี้ก่อนนะ ฉันจะรีบทำงานให้เสร็จ จะได้กลับไปกินพายลูกตาลฝีมือแกเร็วๆ ขวัญจิรากล่าวด้วยความดีใจ สู้ๆนะใบหม่อน เชอรินกล่าวให้กำลังใจ ขวัญจิราจึงรับคำเสียงหวานและกดวางสายไป หลังจากที่วางสายไปแล้ว ขวัญจิราก็นั่งยิ้มอยู่อย่างนั้น เธอรู้สึกดีใจเหลือเกินที่ได้ฟังคำว่าคิดถึงจากปากของคนที่เธอรัก แม้ความจริงแล้วจะมีคำบางคำที่เธออยากฟังจากเชอรินมากกว่า แต่เธอก็เข้าใจว่ามันคงต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคำว่าคิดถึงที่เชอรินบอกกันวันนี้ มันก็มีความหมายมากพอที่จะทำให้เธอสามารถอดทนรอต่อไปได้ ในช่วงเย็นของวันต่อมา ขวัญจิรากลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เพราะต้องสะสางงานให้เสร็จตามเวลาที่ได้ตกลงกับมานพไว้ เธอวางกระเป๋าสะพายไว้ที่โต๊ะทำงานภายในห้องรับแขก ก่อนจะล้มตัวลงนอนเหยียดยาวบนโซฟา ซึ่งอยู่ไม่ห่างนัก พลางยกแขนขึ้นก่ายหน้าผาก เมื่อในตอนนี้มีเรื่องที่เธอต้องครุ่นคิดอย่างหนัก เดิมทีแล้ว เหตุผลที่ขวัญจิรากลับมาอยู่ที่นี่ เป็นเพราะคำขอของพ่อและแม่ และการกลับมาในครั้งนี้ก็ทำให้เธอได้พบกับเชอรินอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้ขวัญจิราไม่อยากจะจากบ้านเกิดเพื่อไปทำงานที่อื่นอีกแล้ว แต่จู่ๆก็มีเหตุที่ทำให้เธอต้องลาออกจากบริษัทอย่างกระทันหัน ทำให้เธอจำเป็นต้องหางานใหม่ ซึ่งนั่นก็นับเป็นเรื่องยาก เพราะจังหวัดนี้เป็นเพียงจังหวัดเล็กๆ งานที่ตรงกับความสามารถของเธออย่างบริษัทที่ทำงานด้านออกแบบจึงไม่ได้มีมากมายนัก เรียกได้ว่านอกจากบริษัทที่เธอกำลังทำงานอยู่แล้ว ก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีบริษัทไหนอีก ขวัญจิราถอนหายใจ เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี หากจะให้เธอกลับไปทำงานที่กรุงเทพ หรือย้ายไปทำงานที่จังหวัดใกล้เคียง ก็ดูจะยุ่งยากเกินไปอีก เพราะอย่างที่บอกว่าเธอไม่อยากไปจากที่นี่ เอาไงดีวะ กลับไปทำไร่ทำนากับพ่อซะดีไหม ขวัญจิราแกล้งเอ่ยประชดตัวเองแบบทีเล่นทีจริง ก่อนจะนึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ ก็ในเมื่อเธอลาออกจากงาน เพราะทำตัวเป็นฟรีแลนซ์ งั้นทำไมเธอไม่เป็นมันจริงๆซะเลยล่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้น รอยยิ้มก็ผุดขึ้นมาบนใบหน้าของขวัญจิรา แม้ว่าเธอจะมาอยู่ที่นี่ได้แค่ไม่กี่เดือน แต่ก็มีลูกค้าหลายรายต้องการให้เธอไปออกแบบตกแต่งบ้านและร้านค้าให้ พอลูกค้าเก่าได้นำผลงานของเธอไปพูดถึงกันปากต่อปาก ทำให้เธอน่าจะหาลูกค้าใหม่ๆได้ไม่ยากนัก แถมเธอยังรู้จักและสนิทสนมกับผู้รับเหมาหลายราย จึงไม่ใช่เรื่องยากในการติดต่อและควบคุมงาน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ ขวัญจิราก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ในหัวของเธอตอนนี้ นอกจากจะวางแผนการทำงานแล้ว เธอยังร่างแบบสำหรับออฟฟิศใหม่ของตน โดยที่เธอตั้งใจจะเปลี่ยนพื้นที่ในห้องรับแขกของบ้าน ให้เป็นพื้นที่สำหรับทำงาน และพูดคุยกับลูกค้า ในช่วงเริ่มต้น อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่เธอก็ตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ และแล้วก็มาถึงวันที่ขวัญจิราจะทำงานที่บริษัทนี้เป็นวันสุดท้าย เธอกล่าวลามานพและบอกข่าวแก่เขาว่าเธอจะทำงานฟรีแลนซ์ ซึ่งมานพเองก็อวยพรให้ขวัญจิราโชคดี แถมเขายังบอกอีกว่าอาจจะต้องจ้างเธอออกแบบงานให้ในกรณีที่บริษัทไม่มีนักออกแบบสไตล์เดียวกันกับขวัญจิรา ซึ่งขวัญจิราเองก็ยินดีที่จะรับงานจากมานพ เพราะอันที่จริงแล้วเธอไม่ได้มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับผู้เป็นเจ้านายแต่อย่างใด หลังจากที่กล่าวลามานพแล้ว ขวัญจิราก็เก็บของใช้ส่วนตัวจนเกลี้ยงโต๊ะทำงาน และบอกลาเพื่อนร่วมงานทุกคน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาไม่มีวี่แววเลยว่าขวัญจิราจะลาออก เพิ่งจะมารู้เอาวันนี้ว่าเจ้าตัวนั้นมีปัญหากับมานพจนโดนบีบให้ออกจากงาน โชคดีนะใบหม่อน เดี๋ยวว่างๆเรานัดทานข้าวกันสักวันนะ ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ขวัญจิราเอ่ยขอบคุณด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะถือกล่องกระดาษที่ภายในเต็มไปด้วยของใช้ส่วนตัว เดินออกมาจากบริษัทเพื่อตรงไปยังลานจอดรถ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่พิมรตาขับรถเข้ามาจอด หลังจากที่เธอเพิ่งกลับมาจากการไปคุมงานให้ลูกค้า และเมื่อพิมรตาเห็นดังนั้น เธอก็รีบดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถลงมาทันที แกหอบอะไรมาเยอะแยะ พิมรตาเอ่ยถามขวัญจิราที่กำลังวางกล่องกระดาษใส่ท้ายรถยนต์ ซึ่งเธอสังเกตว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องนั้น คือของที่อยู่บนโต๊ะทำงานของขวัญจิรา ก็ของใช้ส่วนตัวน่ะ ฉันลาออกจากที่นี่แล้วนะ ขวัญจิรากล่าว พลางยิ้มบางๆให้กับพิมรตา ก่อนจะปิดท้ายรถและหันมาเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงาน ไม่สิ ต้องเรียกว่าอดีตเพื่อนร่วมงานถึงจะถูก อะไรกัน แกจะลาออกได้ยังไง แล้วทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้ พิมรตาละล่ำละลักถามด้วยความตกใจ ที่ฉันต้องลาออก ก็เพราะเรื่องที่ไปรับงานเองนั่นแหละ แกเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าเผลอทำเหมือนฉันเข้าล่ะ ขวัญจิรากล่าว ก่อนทำท่าจะเดินไปเปิดประตูรถ แต่พิมรตากลับคว้าข้อมือของเธอเอาไว้เสียก่อน ฉันไม่มีทางเป็นเหมือนแกหรอก เพราะเพื่อนฉันแต่ละคนน่ะ ไม่มีใครเห็นแก่ตัวเหมือนเพื่อนแก แม้จะรู้สึกตกตะลึง แต่ถึงกระนั้น พิมรตาก็ยังไม่หยุดใส่ไฟเชอริน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันผิดจากความตั้งใจของเธอไปอย่างมาก ในตอนแรกที่พิมรตานำเรื่องนั้นไปบอกแก่มานพ เพราะเธอเพียงแค่ต้องการเอาคืนขวัญจิรา และยุยงให้ขวัญจิราเกลียดเชอรินเท่านั้น เธอไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ขวัญจิราถึงขั้นต้องเสียงานแบบนี้ ถึงแม้สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันจะกลับตาลปัตรไปหมด แต่จะโทษเธอฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เพราะหากเชอรินไม่ขอให้ขวัญจิราออกแบบร้านให้ตั้งแต่แรก เรื่องทุกอย่างก็คงจะไม่เกิดขึ้น ขวัญจิราก็คงทำงานกับเธอต่อไปเรื่อยๆ และเธอก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับขวัญจิรา และอาจจะทำให้หล่อนเปลี่ยนใจจากเชอรินมารักเธอก็ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอหวังไว้ถ้าจะเป็นไปได้ยากเสียแล้ว แกไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดีกว่า เชอรินน่ะไม่ได้เห็นแก่ตัวสักหน่อย ฉันเป็นคนอาสาทำให้เขาเอง ขวัญจิรากล่าวเสียงเข้ม และนั่นก็ทำให้พิมรตารู้สึกน้อยใจขึ้นมา จนถึงขนาดนี้แล้ว แกก็ยังปกป้องเพื่อนแกอีกเหรอ พวกแกคงจะรักกันมากเลยสินะ พิมรตากล่าวเสียงสั่น พลันหยดน้ำใสๆก็เอ่อคลอที่ขอบตาทั้งสองข้าง ฉันไม่ได้ปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตา ฉันแค่พูดเรื่องจริง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะฉันคนเดียว เพราะฉะนั้นฉันจะไม่โทษใคร ไม่ว่าจะเป็นเชอรินหรือแกก็ตาม ขวัญจิรากล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง แล้วฉันไปเกี่ยวอะไรด้วย พิมรตาแซงเอ่ยถาม เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตน เธอกลัวเหลือเกินว่าขวัญจิราจะจับได้ว่าเธอนำเรื่องนี้ไปบอกแก่มานพ แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกคือคนที่เอาเรื่องของฉันไปบอกบอส ทำไมแกถึงคิดว่าเป็นฉัน มันอาจจะเป็นเพื่อนตัวดีของแกก็ได้ พิมรตายังคงไม่ยอมรับผิด ส่วนขวัญจิราเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับส่ายหน้าด้วยความระอาใจ ก็เพราะแบบนี้แหละ ฉันถึงได้บอกแกไง ว่าฉันจะไม่โทษใคร ไม่ว่าจะเป็นแกหรือเชอริน ขวัญจิรากล่าวสรุป เธอคิดไว้แล้วว่าต่อให้พูดเรื่องนี้กับพิมรตาตรงๆ ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร ส่วนพิมรตานั้นก็ถึงกับยืนนิ่ง ฉันไม่มีธุระอะไรที่นี่แล้ว ลาก่อนนะ ขวัญจิรากล่าวเพียงแค่นั้น ก่อนจะก้าวขึ้นรถและขับออกไป ทิ้งให้พิมรตายืนกำมือแน่นด้วยความโมโห เพราะพิมรตาเข้าใจว่าที่ขวัญจิราพูดแบบนี้ก็เพื่อปกป้องเชอริน ดังนั้นหากจะมีใครสักคนที่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ คนคนนั้นก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเชอริน ในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้น เชอรินที่คิดถึงขวัญจิรา ก็เอาแต่มองไปที่ประตูร้านเป็นระยะระยะ เพราะนี่ก็ครบ1 สัปดาห์ที่ขวัญจิราบอกกับเธอว่าต้องสะสางงานแล้ว แต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าตัว พี่เชอรินคิดถึงพี่ใบหม่อนเหรอคะ ทิวากรที่นั่งอยู่ข้างๆ เอ่ยถามขึ้นมา ทำให้เชอรินถึงกับเลิกลาก นี่เธอแสดงออกชัดเจนขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ เชอรินเอ่ยถามเด็กสาวอย่างตะกุกตะกัก ส่วนทิวากรเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอก็อมยิ้ม ก็ช่วงนี้พี่เชอรินเอาแต่มองไปที่ประตู แล้วก็ถอนหายใจเฮือกเฮือก ใครดูไม่ออกก็แปลกแล้วล่ะค่ะ ทิวากรกล่าวอย่างคนรู้ทัน เพราะวันก่อนที่ขวัญจิราจะหายไป เธอแอบได้ยินขวัญจิราและเชอรินพูดคุยกัน ในขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่หลังร้าน แม้เสียงพูดคุยจะเบาเสียจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่เธอก็พอจับใจความได้ว่าทั้งคู่น่าจะกำลังดูใจกันอยู่ จริงๆเธอก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของเจ้านายสักเท่าไหร่นัก แต่พอเห็นเชอรินทำท่าหงอยเหงาเศร้าสร้อย แล้วเธอก็อดห่วงไม่ได้ พี่เป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เชอรินเอ่ยถามเสียงอ่อย ใช่ค่ะ เพราะงั้นถ้าพี่เชอรินคิดถึงพี่ใบหม่อน พี่เชอรินก็ไปหาพี่เขาสิคะ ทิวากรทำเป็นแนะนำเชอริน อันที่จริงเธอก็ไม่ใช่กูรูเรื่องรักอะไรทำนองนั้นหรอก แต่เธอไม่รู้ว่าเชอรินจะใช้ชีวิตให้มันซับซ้อนทำไม คิดถึงมากก็แค่ไปหา แค่นี้ก็น่าจะจบแล้ว มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ พี่ไม่รู้ว่าถ้าไปหาจะกวนเวลาทำงานของใบหม่อนหรือเปล่า เชอรินกล่าว ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ทำไมพี่เชอรินไม่ลองมองอีกมุมนึงดูบ้างล่ะคะ ยิ่งพี่ใบหม่อนทำงานหนักมากเท่าไหร่ พี่เขาอาจจะยิ่งต้องการกำลังใจนะคะ ถ้าพี่เชอรินไปหา พี่ใบหม่อนต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ แหม คิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ แก่แดดนักนะเรา เชอรินแซวทิวากร เพราะไม่คิดว่าเด็กสาววัยเพียง 20 ปี จะรู้เรื่องความรักดีขนาดนี้ แต่สิ่งที่ทิวากรบอกกับเธอ ก็ช่วยทำให้เธอคิดอะไรได้บ้างเหมือนกัน ส่วนทิวากรเองก็ได้แต่หัวเราะแหะๆก่อนจะกล่าวต่อ พอดีหนูอ่านนิยายมาเยอะนะคะ เมื่อได้ฟังคำตอบของทิวากร เชอรินก็หัวเราะออกมาเบาๆด้วยความเอ็นดู แต่ทันใดนั้น พิมรตาก็เปิดประตูและก้าวเข้ามาในร้าน ยินดีต้อนรับค่ะ ทิวากรกล่าวด้วยน้ำเสียงสดใส เพราะเธอเข้าใจว่าพิมรตาคือลูกค้า สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ เชอรินกล่าวทักทายพิมรตาด้วยรอยยิ้ม แม้จะสังเกตเห็นว่าอีกคนมีสีหน้าบูดบึ้งราวกับว่าไปโกรธใครมา สวัสดีค่ะคุณเชอริน ไม่ทราบว่าคุณพอจะมีเวลาสักครู่ไหม ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย พิมรตากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เรื่องอะไรเหรอคะ เชอรินถามด้วยความสงสัย เรื่องของใบหม่อนค่ะ งั้นคุยตรงนี้คงไม่สะดวก ฉันว่าเราไปคุยกันในบ้านดีกว่าค่ะ เชอรินกล่าวกับพิมรตา ก่อนจะหันไปบอกทิวากร กะทิ พี่ฝากดูร้านหน่อยนะ ได้ค่ะพี่เชอริน ทิวากรรับคำด้วยน้ำเสียงสดใส แม้จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่ดูตึงเครียดระหว่างหญิงสาวทั้งสองก็ตาม หลังจากพูดคุยกับทิวากรเสร็จ เชอรินก็ชวนพิมรตาไปยังห้องรับแขกของบ้าน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเชื้อเชิญให้อีกคนนั่ง พิมรตาก็เอ่ยขึ้นมาเสียก่อน กิจการท่าจะไปได้สวยนะคะ พิมรตากล่าว พร้อมกับยกมือขึ้นมากอดอก ก็เรื่อยๆค่ะ ว่าแต่คุณพิมมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับใบหม่อนเหรอคะ เชอรินเอ่ยถาม โดยพยายามใช้น้ำเสียงที่ดูเป็นปกติมากที่สุด แม้เธอจะรู้สึกว่าท่าทางของพิมรตานั้น ดูไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ใบหม่อนได้บอกคุณหรือเปล่า ว่าโดนไล่ออกจากงาน พิมรตาเอ่ยถามเสียงเข้ม ส่วนเชอรินเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอก็รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะเมื่ออาทิตย์ก่อนที่เธอโทรหาขวัญจิรา อีกคนก็ดูปกติดี ซ้ำยังทะเล้นใส่เธออีก ขวัญจิราไม่ได้มีท่าทีไม่สบายใจเลยสักนิด แถมวันต่อๆมา เธอก็ส่งข้อความคุยกับขวัญจิรามาตลอด ซึ่งเจ้าตัวก็บอกเธอแค่ว่าช่วงนี้งานยุ่งมาก ดังนั้นจึงไม่มีวี่แววเลยว่าขวัญจิราจะโดนไล่ออกตามที่พิมรตาบอก ไม่ค่ะ เชอรินตอบด้วยสีหน้าที่ดูเป็นกังวล ส่วนพิมรตาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ถอนหายใจออกมา ไม่แปลกหรอกที่เธอจะไม่รู้ ก็ใบหม่อนเขาเป็นคนใจดีนี่นะ คงกลัวว่าเธอจะรู้สึกผิดละมั้ง เลยไม่กล้าเล่าให้เธอฟัง พิมรตากล่าว พลางยิ้มเยาะเชอริน คุณหมายความว่ายังไงคะ แล้วทำไมฉันจะต้องรู้สึกผิดด้วย เชอรินเอ่ยถามด้วยความงุนงง ตอนนี้เธอเริ่มหงุดหงิดคนตรงหน้าแล้ว เพราะพิมรตาเอาแต่พูดจากำกวม ทั้งที่เจ้าตัวอุตส่าห์ถอสังขารมาถึงที่นี่แล้วแท้ๆ ไม่ใช่ว่าตั้งใจมาบอกข่าวเธออยู่แล้วหรือไง อ้าว ก็ที่ใบหม่อนต้องถูกไล่ออกจากงาน มันก็เป็นเพราะเธอเป็นต้นเหตุไม่ใช่หรือไง ถ้าใบหม่อนไม่มาทำงานให้ร้านของเธอ ใบหม่อนก็คงไม่ต้องโดนไล่ออกจากงาน โทษฐานที่แอบมารับงานเองโดยไม่ผ่านบริษัทหรอก พิมรตากล่าวเสียงแข็ง พลางมองเชอรินด้วยแววตาที่ดุดัน และนั่นก็ทำให้เชอรินตกตะลึงอีกรอบ เมื่อได้รับรู้ความจริงว่าเธอเองที่เป็นต้นเหตุทำให้ขวัญจิราต้องเสียงาน เมื่อเห็นว่าเชอรินเอาแต่ยืนนิ่ง พิมรตาก็รีบกล่าวต่อ เพราะเธอต้องการให้เชอรินรู้สึกผิดให้มากที่สุด ใบหม่อนต้องตกงานก็เพราะเธอ เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตของใบหม่อนต้องพัง เธอเป็นเพื่อนสนิทกับเขาไม่ใช่เหรอ แล้วรู้หรือเปล่าว่าที่ใบหม่อนต้องมาทำงานที่นี่ ก็เป็นเพราะพ่อกับแม่เขาขอร้องว่าให้กลับมาอยู่ใกล้ๆครอบครัว เพราะพ่อกับแม่เขาเป็นห่วง แล้วถ้าใบหม่อนต้องตกงานแบบนี้ มีหวังเขาต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพอีกแน่ๆ คิดดูสิว่านอกจากเขาจะต้องเสียงานแล้ว เขายังต้องอยู่ห่างจากครอบครัวอีก ฉันถามจริงๆเถอะ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอเคยทำอะไรเพื่อใบหมอนบ้าง นอกจากสร้างปัญหาไปวันๆเนี่ย พิมรตาตำหนิเชอรินเสียยืดยาว ทั้งรู้จริงบ้าง ไม่รู้จริงบ้าง แต่เธอก็หยิบนั่นนิดนี่หน่อยมาผสมกัน เมื่อได้ฟังในสิ่งที่พิมรตาพูด เชอรินก็รู้สึกปวดหน่วงๆที่หัวใจ เพราะเธอเองก็พอจะรู้เหตุผลอยู่บ้าง ว่าทำไมขวัญจิราต้องกลับมาทำงานที่บ้านเกิด ตอนนี้เธอจึงได้แต่นึกโทษตัวเองที่สร้างปัญหาให้ขวัญจิราเหมือนกับที่เธอเคยคิดไว้ไม่มีผิด ตอนนี้เธอคงรู้สึกผิดอยู่สินะ เอางี้แล้วกัน ถ้าเธอหวังดีกับใบหม่อนจริงๆ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ อย่าให้เขาต้องมาซวยเพราะเธอไปมากกว่านี้เลย พิมรตากล่าวเสียงเข้ม ก่อนจะยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าดวงตาของเชอรินเริ่มแดง คล้ายกำลังจะร้องไห้ เอาล่ะ ฉันหมดธุระแล้ว ขอตัวก่อนแล้วกัน ต้องรีบไปดูแลใบหม่อน ป่านนี้คงกำลังเครียดอยู่แน่ๆ พิมรตากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ก่อนจะรีบก้าวออกไปจากห้องรับแขก พร้อมกับรอยยิ้มสะใจ เมื่อพิมรตาเดินออกไปแล้ว เชอรินก็ทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาอย่างหมดแรง พร้อมๆกับน้ำใสๆที่เอ่อคลอขอบตาทั้งสองข้าง เธอรู้สึกเสียใจมากเหลือเกิน ที่ตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้ขวัญจิราต้องตกงาน แถมที่ผ่านมา เธอก็เอาแต่คิดถึงเรื่องของตัวเอง และไม่ได้ใส่ใจขวัญจิรามากเท่าที่ควร กว่าจะรู้ตัวอีกที เธอก็ทำให้ขวัญจิราต้องพบเจอกับเรื่องแย่ๆจนได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ น้ำตาของเชอรินก็ไหลร่วงลงสู่แก้มทั้งสองข้าง เธอโกรธตัวเองมากเหลือเกิน ที่เอาแต่เป็นฝ่ายเรียกร้องทุกสิ่งที่เธอต้องการจากขวัญจิราเพียงฝ่ายเดียว โดยที่เธอไม่เคยทำอะไรเพื่อขวัญจิราเลยสักอย่าง ทั้งๆที่เธอเองก็รักขวัญจิรามากมายขนาดนี้ แต่เธอกลับบอกให้อีกคนรอเธอ เธอเอาแต่ลังเล และไม่แน่ใจ ทั้งๆที่เธอควรจะทำอะไรเพื่อขวัญจิราได้มากกว่านี้ และควรทำมาตั้งนานแล้ว เชอรินเช็ดน้ำตาตัวเองออกอย่างลวกๆ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนออกมาจากกระเป๋ากางเกง และกดโทรหาขวัญจิราทันที แต่กลับไม่มีสัญญาณตอบรับ ราวกับว่าคนที่อยู่ปลายสายได้ปิดเครื่องไว้ และนั่นก็ทำให้เชอรินรู้สึกกระวนกระวายอย่างหนัก เธอกดโทรออกอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีสัญญาณอีกเช่นเคย เชอรินเก็บสมาร์ทโฟนไว้ในกระเป๋ากางเกงตามเดิม ก่อนจะลุกขึ้นจากโซฟา และรีบก้าวออกไปจากห้องรับแขก และตรงไปที่ร้านของตนทันที กะทิ พี่ฝากดูร้านด้วยนะ ถ้าลูกค้าหมดแล้วก็ช่วยปิดร้านให้พี่ด้วย เชอรินกล่าวกับทิวากรอย่างรีบๆ ได้ค่ะพี่เชอริน ทิวากรกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพราะมั่นใจว่าเชอรินต้องไปหาขวัญจิราอย่างแน่นอน เมื่อสั่งงานทิวากรเสร็จแล้ว เชอรินก็เดินไปขึ้นรถยนต์ของตนและขับออกไป โดยมีจุดหมายอยู่ที่บ้านของขวัญจิรา แม้ว่าเมื่อครู่ พิมรตาจะบอกว่าเธอเป็นตัวปัญหาสำหรับขวัญจิรา แต่เธอจะมามัวใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นไม่ได้ ในเมื่อเธอเองก็รักขวัญจิรา และขวัญจิราเองก็รักเธอเช่นกัน ดังนั้นเธอนี่แหละ ที่จะช่วยขวัญจิราแก้ปัญหานี้ให้สำเร็จให้ได้